สวัสดีค่ะ
ถ้างั้นคุณเป็นพี่ผมไหมครับ
อายุเยอะกว่าคิมนะ
อายุเยอะอ๋อสวัสดีครับพี่
คุณพี่ชอบกินทุเรียนไหมครับ
อุ้ยอันนี้คือเฉพาะข้อมูลเฉพาะมากเลยนะ
ชอบทุเรียนนนท์ค่ะ
อ๋อทุเรียนนนท์
แล้วเขามีความสามารถพิเศษนะครับ
ยังไงฮะ
เลียทุเรียนเรียบได้ครับ
เฮ้ย
และไม่ได้เลียที่เนื้อนะฮะเขาเลียที่เปลือกทุเรียนนะฮะ
โอ้หนูอยากเห็นภาพเลยอ่ะ
เขาเลียที่เปลือกทุเรียนนะครับ
เราไม่สนิทกันใช่ไหมครับ
ไม่นะคะ
ตอบแบบไม่คิดเลย
มาทำอะไรฮะถ้าไม่สนิทคุณมาทำอะไรฮะ
ก็เขาจ้างมารับเงินค่ะ
อ๋อมาทำเอาเงิน
เราเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ
อุ้ยเป็นการถ่ายพรีเซนเตอร์ด้วยกันหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
เจอกันในงานเราแบบเจอแบบเจาะจงหรือว่าผ่านๆครับ
เจอผ่านๆค่ะๆเราสบตาแล้วค่ะแต่ว่าน้องไม่ทัก
เจอผ่าน
ว้ายว้ายแรงมากพอน้องไม่ทักเราคุณพูดในใจว่าอะไรฮะ
อ๋ออีเด็กพวกนี้อีเด็กพวกนี้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แย่แล้วอีเด็กพวกนี้มันไม่มีมารยาทฉันเกลียดมันจริง
จริงๆอ่ะชอบน้องนะแต่ว่าพอไปงานแล้วน้องไม่ไหวก็เลยแบบ
คาใจเลยเนาะ
มันคาใจมันเสียใจอ่ะ
ได้ข่าวว่าพี่ทำเพลงด้วยพี่สนใจอยากทำเพลง PROXIE ไหมครับ
น้องต้องรับไหว้พี่ก่อน
โอ้ย
ยินดีรับไหว้เสมอเลยครับ
ผมรับไหว้เสมอครับ
ใน PROXIE คิดว่าใครเต้นเก่งที่สุด
คิมอยากเห็นคิมเต้น
ดนตรีมาเลยฮะโอ้โหเป็นไงเป็นไง groove ของเขาเป็นไงล่ะนี่เห็นไหมล่ะ main dance main dance นี่เห็นไหมล่ะไอ้ นี่แหละนี่แหละ ไปไปไปอุ้ยนี่แหละ
โอ้ยนั่นเก่งจริงอ่ะ
สิ่งที่พวกคุณคิดคุณคิดว่าเซ็กซี่แล้วใช่ไหมฮะจริงๆแล้วคุณกำลังคิดผิดเพราะมันมีผู้ที่มาก่อนการครับและคนคนนั้นคือ
บอยแบนด์อันดับหนึ่ง
คุณปั้นจันทร์ปรมาครับ
ไปครับ
คุณดูบอยแบนด์รุ่นพี่
แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งแต่ก็มีคนที่มาก่อนคุณมากกว่านี้
ใช่
พ่อโชว์หน่อยฮะตั้งตีมา นี่เป็นไง นี่
ตั้งแต่มาแล้วกระซิบบอก
วันนี้เมื่อคืนดึกเหรอเบามากเลยนะวันนี้เบามากเลยนะวันนี้
โอเค